เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าฉันใดก็ฉันนั้นไหมคะอ่ะนะคะหรือว่าคำว่าอ่าทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะคะความรักก็เช่นกันเนาะบางคนก็อาจจะได้ยินมาหลายๆอย่างหลายๆเรื่องราวแล้วว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะความรักก็คือถ้าเราอยากจะให้เขารักเราอยากจะให้เขาทะนุถนอมเราอยากให้เขาห่วงใยเรานะคะ เราจะต้องลงมือทำสิ่งนั้นก่อนเราถึงจะได้สิ่งนั้นตอบแทนคืนกลับมานะคะเหมือนกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่านะคะทำฉันใดก็ได้ฉันนั้นนะคะกาอันนี้เป็นข้อที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะทุกคนก็คือถ้าเราอยากให้เขามารักเรานะคะเราจะต้องรู้ว่าเขาขาดแคลนอะไรเราขาดแคลนอะไรนะคะเราต้องการให้เขามาเติมเต็มในส่วนไหนนะคะเราเข้าไปเติมเต็มในส่วนที่เขาขาดก่อนนะคะอย่าเข้าไปแบบบุ่มบามหรือว่าไม่ทันได้ยั้งคิดคือรักชอบนะเอออยากจีบนะก็เข้าไปเลยก็เข้าไปประติดเข้าไปแบบ เหมือนลุกเชิงลุกหรือว่าคุกคามเขาอะไรประมาณนี้เขาก็จะไม่ค่อยชอบนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้าไปเติมเต็มอะไรใครสักคนหนึ่งนะคะและเราอยากได้ใจเขามาเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเขาขาดแคลนอะไรอยู่นะคะถ้าเราไม่รู้ว่าเขาขาดแคลนอะไรนะคะเราเข้าไปเติมเต็มยังไงมันก็จะไม่เต็มเพราะว่าสิ่งนั้นน่ะเขามีอยู่แล้วเนาะอืมนะคะเหมือนกับเราเราขาดกำลังใจเราอยากได้คนคนนี้มาเติมกำลังใจให้เราอย่างเงี้ยนะคะแต่เขามาเติม ในเรื่องเงินทองให้เราสมมติว่าเรามีเงินทองอยู่แล้วใช่ไหมคะเรามีเงินทองอยู่แล้วแต่เขามาเปย์เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยซึ่งเราก็ไม่ต้องการเพราะว่าเราสามารถหาใช้เองได้อยู่แต่ที่เราต้องการคือกำลังใจเห็นไหมนะคะว่า สิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าเราเข้าไปเติมเต็มเขาได้ในสิ่งที่เขาขาดแคลนนะคะคุณก็จะได้ใจเขานะคะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีประโยชน์แบบนี้นะคะช่วยกดที่มุมขวานะคะ ติดตามครูคาร่าไว้ด้วยนะคะทุกคนด้วยรักครูคาร่าจ้า